ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลมีนโยบายสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบาง เพื่อได้มีที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย ควบคู่กับการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย รุกล้ำแนวลำคลอง และทางระบายน้ำ เพื่อคืนคลองให้กับสาธารณะ และพัฒนาคุณภาพชีวิตไปพร้อมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โครงการบ้านประชารัฐริมคลอง เป็นโครงการที่รัฐบาลมุ่งมั่นพัฒนาที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ซึ่งสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หนึ่งในหน่วยงานหลักที่เร่งขับเคลื่อนบ้านประชารัฐริมคลอง โดยตั้งแต่คลองลาดพร้าวที่สามารถประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด และได้ขยายไปยังคลองเปรมประชากรขนาดนี้โดยนายธนัท นฤพรพงศ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสร้างบ้านประชารัฐริมคลองว่า โครงการบ้านประชารัฐริมคลองลาดพร้าว เริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2559 มีเป้าหมายดำเนินการใน 50 ชุมชน จำนวนกว่า 7,069 ครัวเรือน ในพื้นที่ 8 เขต ซึ่งปัจจุบันความคืบหน้าของลาดพร้าวนั้น มีพื้นที่สามารถดำเนินการได้แล้ว 35 ชุมชน ใน 41 โครงการ จำนวนกว่า 3,500 ครัวเรือน คิดเป็นอัตรา50%แบ่งเป็นสร้างบ้านเสร็จแล้ว 3,100 ครัวเรือน อยู่ระหว่างก่อสร้าง 135 ครัวเรือน และพื้นที่พร้อมก่อสร้าง 300 ครัวเรือน ส่วนคลองเปรมประชากรนั้น เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2562 มีเป้าหมาย 38 ชุมชน 6,386 ครัวเรือน ขณะนี้สามารถดำเนินการใน 4 ชุมชนใน 3 โครงการ จำนวน 534 ครัวเรือน แบ่งเป็นสร้างเสร็จ 193 ครัวเรือน อยู่ระหว่างก่อสร้าง 193 ครัวเรือน คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป และมีพื้นที่พร้อมก่อสร้างอีก 148 ครัวเรือน อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ บ้านริมคลองเปรมประชากรจะทยอยสร้างบ้านประมาณ 300 หลังคาเรือน คาดว่าจะแล้วเสร็จและเข้าอยู่ในช่วงต้นปี 2565
ก็สี่ชุดนี้จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนงานในระยะถัดจากนี้ไปครับ เพราะนั้นก็คาดหวังว่าเมื่อสี่ชุดนี้ได้ดำเนินการทำงานได้เต็มที่เนี่ยคลองทั้งสองคลองโดยเฉพาะคลองลาดพร้าวนะครับซึ่งหลายปัญหายังไม่ได้คลี่คลายเนี่ยก็น่าจะคลี่คลายแล้วก็เดินหน้าได้ก็ถ้าเป็นไปตามแผนนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ3ปีถึงจะดำเนินการแล้วเสร็จ
นอกจากนี้รัฐบาลชุดนี้ยังได้ให้ความสำคัญด้านที่อยู่อาศัยแก่กลุ่มเปราะบางและผู้มีรายได้ปานกลางถึงน้อย ผ่านโครงการการเคหะแห่งชาติ อย่างที่เห็นได้ชัด คือโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง เป็นหนึ่งโครงการที่ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ชาวดินแดง โดยแบ่งออกเป็น4ระยะ รวมทั้งสิ้น 12,292 หน่วย ซึ่งที่ผ่านมาได้ขับเคลื่อนโครงการระยะที่ 1 หรืออาคารแปลงจีจำนวน 334 หน่วยเสร็จเรียบร้อย พร้อมอยู่ตั้งแต่ปี 2561 นับเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จ จึงขยายโครงการระยะที่ 2 ขณะนี้ได้มีการรื้อย้ายเป็นที่เรียบร้อย อยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็น 2 อาคาร ตั้งเป้ามีระยะเวลาก่อสร้าง 22 เดือน คาดว่าประชาชนจะเข้าอยู่อาศัยได้จำนวนกว่า 1,247 หน่วย ได้ภายในปี 2566 ส่วนในระยะที่ 3 และ 4 จะดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อย่างไรก็ตามที่อยู่อาศัยยังเป็นปัจจัยพื้นฐานของการดำรงชีวิต ที่ต้องดำเนินการตั้งแต่ฐานรากเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ซึ่งนับว่าสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี ที่ว่าคนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยทั่วทั่วและมีคุณภาพชีวิตที่ดีในปี 2579 อุไรวรรณ กลิ่นหอม รายงาน